เทียบ
ทุนแล้ว
เอาละครับเข้าเทียบทุ่นลงไปเรียบร้อยกรรมการพร้อมผู้บรรยายผม
ไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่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 
ว่าไง
เข้า
เทียบ
ทุน
แล้ว
นะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้
โอ้พูดทีเดียวคนเดียวเฮ้อ อ๋อเดี๋ยวไม่เดี๋ยวมันไม่ครบ
ไม่ครบ
นานๆที
อ่า ถ้าจะเทีย อภิมาก็อยู่ในร่องน้ำสีแดงฝั่งไทยแลนด์ปุนปุน
ถ้าจะเชียร์แสงเจริญชัยกรุ๊ปไก่ทอง ก็ต้องอยู่ร่องน้ำน้ำเงิน
ฝั่งพี่น้องสปป.ลาว
ฝั่งทางโน้น ครับเอาละครับ
เออใช่ได้ใช่ได้ใช่ได้
เป็นเรือดีฝั่งสปป.ลาวด้วยกันทั้งคู่
อ่า
นิ่งแล้ว
ลงใบเรียบร้อยพร้อม
ไปเลยเอาผู้ใหญ่อู้ไปแล้วไม่เอา
โอ้โหยออกไหม ออกไหมออกไม่แล้ว
ออกมาแล้วครับคู่นี้เป็นคู่ในรอบรองชนะเลิศเอาลุยสี่ลำสุดท้ายหมายมั่นปั้นมือหมายมั่นปั้นมือจะขาขวารางวัลหนึ่งแสนบาทพร้อมกับถ้วยพระราชทานหนึ่งแสนบาทพร้อมกับถ้วยพระราชทานเอาลุยอภิมาอภิมาอภิมาธิดาสุดใจอยู่ร่องน้ำแดงอยู่ฝั่งทางนี้ดูที่ผู้จัดการหวันหวาหลีวางแผนมาดีขนาดไหนเมื่อเจอทหารแขวงบริคำใจในนามแสงเจริญใสกรุ๊ปไก่ทองอยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งนู้นต่างคนต่างพายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวางแผนแผนมาดีต่างคนต่างวางแผนมาดีเพราะว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรกในรอบรองชนะเลิศเพราะหมายมั่นปั้นมืออย่างที่บอกว่าหนึ่งแสนบาทพร้อมกับถ้วยพระราชทานจะเป็นของใครยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ถูกเอาทั้งคู่ทั้งคู่ตะเกียกตะกายตะพูตะเกียกตะกายดึงสตกโยกหนีทำมาหนีเรื่องมันจะยังไม่มากมายนักไล่เบียดดูดีสูสีคู่ขี้กันนะเว้ย
เอาละเว้ยคำนี้จำได้ดูเหลือคู่นี้ต้องจำคำนี้ได้ว่าความแน่นอนเขาบอกมันคือความไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าประมาทงานนี้อย่าประมาทเอาอย่าเล่าโอกาสนาทีทองหรือเปล่าถ้าเป็นมวยใครจะโดนต่อยก่อนถ้าใครจะโดนต่อยใครจะต่อยใครดูกันต่อไปแต่ตอนนี้ในร่องน้ำสีน้ำเงินทำท่าเหลื่อมล้ำนำหน้าอภิมาร่องน้ำสีแดงจะทำอะไรได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ไม่รู้เว้ยอภิมาไล่บทไล่บี้หนีห่างออกไปหนีห่างออกไปเว้ยแสงเจริญชัยเว้ยไล่กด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 ตามมาไว้โน้มคอตีเข่าเอาไว้โน้มคอตีเข่าเอาไว้ไล่เบียดสูสีดูดีสูสีดูดีออกไปแล้
เอาละเว้ยเฮือกสุดท้ายฝ่ายฟังขนาดนี้ตักคนตักพายตักคนอภิมาว่าไงอภิมาจะทำอะไรได้หรือเปล่าสายเจริญใจกุ้มไก่ทองจะหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวอภิมาได้หรือไม่ได
ว
หนึบห้นึบแน่นแน่นหนึบหนึบแน่นแน่นหนักหนักเอาลุยธิดาสุดใจพี่มาเอาลุยพี่มาธิดาสุดใจไล่เบียดมาไล่บีกันมาไล่ขี่มันจะแสงได้หรือไม่ได้จะแสงได้ไม่ได้แสงเจริญใจไล่ท้องนี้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 เข้า
สุดใจ สุดใจ เส้น
ใช่
โอ้โห เอาพี่น้องครับมารอบสี่ทีมขอเสียงตบมือ
ขอบคุณขอบคุณ
กรรมการผู้ทรงเกียรติครับชักธงประจำสีนั่นก็คือสีน้ำเงินในนามว่าเรือแสงเจริญใจกรุ๊ปไกรทองเป็นฝ่ายชนะไปครับพี่น้อง